สวัสดีครับ พี่น้อง FC แฟนคลับช่องครูหมันฟาร์มนะครับผมกับ บรรยากาศเช้าวันเสาร์ที่ 16 กันยายน 2566 นะครับเวลาขณะนี้ประมาณ 7.30 น.นะครับผม วันนี้มีโอกาสออกกำลังกายครับปั่นจักรยานนะครับผมเส้นทาง บางแสนอ่างศิลา นะครับผม มาอัปเดต งานวิ่งนะครับบางแสน 10 นะครับผม เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้ชมครับ นี่ครับเตรียมงานแล้ว
ถ้าเขาเปิดซอย4ให้รถโค้งมาเบานะ
งานวิ่งนะครับบางแสน 10 2023 ครับ นะครับงานนี้จัดขึ้นพรุ่งนี้นะครับผม จัดขึ้นวันอาทิตย์ที่ 17 นะครับผม กันยายน 2566 นะครับตัวนี้ อยู่ใน การเตรียมเส้นทางครับ บางแสน 10 นะครับ ปี 2566 นะครับผม งานเริ่มพรุ่งนี้ครับ อาทิตย์ที่ 17 กันยายน นักวิ่งสมัครเข้ามาร่วมเป็นหมื่น งานนี้ครับเป็นงานใหญ่ระดับประเทศครับ เตรียมปิดเส้นทางเรียบร้อยนะครับ พรุ่งนี้ รถสัญจรไม่ได้นะครับจุดนี้ ออกได้ไหมครับผม
ออกได้ครับแต่ออก ได้ไหม
ครับบรรยากาศทั่วไปของ หาดบางแสนนะครับ นี่อากาศดีครับไม่มีแดดครับผม ปั่นสบายๆครับ เส้นทางปั่น ถนนข้าวหลามมาบางแสนนะครับไปเขาสามมุกแล้วก็ไปอ่างศิลานะครับวนกลับมาที่ หมู่บ้านนะครับผม ระยะทางก็ประมาณสัก25 กิโลเมตรนะครับ ถ้าปั่นไปที่เส้นเลียบทะเลนะครับไปบางทรายนะครับ แล้วก็วนกลับมาก็ ระยะทางเพิ่มขึ้นนะครับก็ประมาณสัก40 กิโลเมตรครับ วันนี้เอาแค่สัก25-30 กิโลเมตรครับผม ออกกำลังกายครับพี่น้อง นี่ครับ นักวิ่งก็ วิ่งออกกำลังกาย อากาศดีครับ หาดบางแสนครับ มีโอกาสก็ มาพักผ่อนนะครับผม ก็ไม่ห่างจากกรุงเทพมากนักนะครับ ประมาณสัก100 กว่ากิโลครับจากกรุงเทพมา เสาร์อาทิตย์คนจะเยอะครับ วันนี้ลมแรงนะครับพี่น้อง ครับลมแรงมาก นี่ครับ น้ำขึ้นครับ คลื่นแรงมากเลยครับลมแรง บรรยากาศที่แหลมแท่นนะครับ ตอนเช้าครับ ครับ นี้ก็จะเป็น ถนนคนเดินนะครับบางแสน นะครับ นี้ก็จะจัด ศุกร์เสาร์นะครับ ตอนเย็นนะครับเส้นนี้ครับ ร้านค้าร้านขายเยอะแยะไปหมดเลย เส้นนี้ ที่เห็นไกลๆก็จะเป็นเขาสามมุกนะครับ เดี๋ยวพาวนไปดูครับ นี่ครับจากแหลมแท่นมาเลี้ยวซ้ายนะครับก็จะไปเขาสามมุกครับ นี่ครับพรุ่งนี้ปิดเส้นทางนี้พรุ่งนี้ปิดตั้งแต่ตี 5เลยนะครับ ออกงานวิ่งบางแสนนะครับ นี่ครับตีนเขาสามมุกนะครับ นี่ก็จะเป็นศูนย์ศึกษายุทธศาสตร์กองทัพไทยนะครับ นี่ก็จะเป็นเส้นทางวนขึ้นเขาครับ ปกติก็จะขึ้นนะครับวันนี้แรงไม่มีครับ แรงน้อยวันนี้ เดี๋ยวไว้พรุ่งนี้ค่อยขึ้นครับ เขาสามมุกก็จะมีร้านอาหารนะครับ ติดริมทะเล
แต่ไปกับใครล่ะ เมื่อกี้วิ่งไปเสร็จ ไอ้บู
You went 21 kilometers in 2 hours, 10 minutes, and 12 seconds. Recent 3 kilometers. Average speed is 19.04 kilometers an hour. Your current heart rate is 141.
ขวามือนี่ก็จะเป็นศาลเจ้าแม่สามมุกนะครับ ฝั่งนี้ก็ร้านอาหารเต็มเลยครับ ร้านอาหารทะเลนะครับ นี่ครับศาลเจ้าแม่สามมุกครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณ FC แฟนคลับทุกท่านนะครับที่ติดตามชม ช่องครูหมานฟาร์มนะครับผมอย่าลืม ช่วยกันนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดกระดิ่ง นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดการติดตามของช่องครูหมานฟาร์มนะครับผม สำหรับเช้านี้ ก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับขอให้ FC แฟนคลับทุกท่าน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงและร่ำรวยกันทุกคนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ